สวัสดีทุกท่าน ข่าวดีทุกท่านเอ้ย ฝนหยุดตกตอนที่เรากำลังจะเดินทางพอดี นะ ตอนแรกว่าถ้าเกิดฝนตกไม่หยุดเราว่าจะไม่ไปแล้วทุกท่านเลย แต่ทีนี้ฝนมันหยุดตกมาประมาณสัก1 ชั่วโมงได้แล้วทุกท่าน ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แล้วฝนไม่ตก เราก็เลยโอเคไป ถ้าเกิดฝน มันหยุดแบบนี้นี่ไปเลย อยู่บ้านนะหมานะเข้าใจไหม บอกไอ้หลงมาแล้วทุกท่าน มันน่าจะรู้เรื่องอยู่ ไปออกเดินทาง ก่อนที่จะไปบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย เหมือนเดิมทุกท่านแวะดูปลานะครับ แวะดูปลาเอาไปฝาก วันนั้นเราก็เอาปลาฝากเป็นปลาช่อนนะทุกท่านเราแช่ไว้ให้ เราขังไว้ให้อยู่2 ตัวคุณพ่อก็น่าจะได้กินแล้วล่ะ ไปเดินทาง กลับไปเอานี่ก่อน ค่อยลืม กลับไปเอา ทินเนอร์นะท่านผสมสี นะ เอาทินเนอร์ผสมสีก่อน ลืม
ตกลิขิตแน่เลยมันเกินไปไฟอะไรก็
เดี๋ยวกลับไปเอาทินเนอร์ก่อนทุกท่าน เอาน้ำมันนั่นแหละทำแทนทินเนอร์ ว่าอยู่ลืมอะไร โอ้ฝนตกแบบนี้ถนนฝืดอ้าวหมา หนูก็มาแล้วกะ มันไม่อยู่เราไม่อยู่นะ พอเรากลับมามันดีใจไอ้หมอนี่นะ เดี๋ยวเอาทินเนอร์ผสมน้ำมันก่อนทุกท่านผสมสีก่อน
มันคือเด็กดื้อ
หมามันดีใจเห็นพ่อแม่มานะ โอเคทุกท่านเราก็เอาไว้ไปผส
บิดดี
มสีทุกท่าน ห้องน้ำมันน่าจะใช้ไม่เยอะนะ เมื่อวานนี้เราเทสีเป็นนิดเดียวทาภายในเสร็จเลย สีชมพูชุดใหม่ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเนี่ย มันเป็นสีชมพู สีน้ำมันนะท่าน มันแตกต่างจากสีอื่น มันทาทีเดียวมันเนียนเลย และใช้สีน้อยมาก คาดว่าสีชมพูที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเนี่ยอาจจะได้ทาบ้านเลยล่ะ ดูแล้วมันน่าจะเหลือเยอะ เมื่อวานเทไปกระจึงเดียวนะท่านประมาณขวด ประมาณสักครึ่งขวดของ น้ำดื่ม นะ
ลงไว้
เพราะนั้นก็อาจจะได้เหลือถึงทาบ้านนะท่าน ไปเดินทาง
คือใหญ่นะ ก็รถไม่เด็ก
ไปเดี๋ยวแวะดูปลาก่อนนะท่านก่อนออกไปลุย ถนนมันจะลำบากเฉพาะตอนที่ออกจากทุ่งนาผมเนี่ยท่าน เพราะว่าถนนมันเละนะ พอถนนมันเละมันฝืดนะท่าน ขับรถลำบาก ส่วนหลุมเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เพราะผมทยอยเอารถไถมาดันกลบหมดแล้ว หลุมนิดๆหน่อยๆตกหลุมไม่ค่อยรู้สึก เดี๋ยวเราแวะไปดูปลาก่อนนะท่าน เผื่อได้ปลาเอาไปฝาก คุณพ่อแต่ว่าดูแล้วคุณพ่อเหมือนจะไม่ได้อยู่บ้านหรอก ถ้าไว้เอาไปฝากก็เอาเฉพาะพวกปลาช่อนเอาไว้ ส่วนปลาขาวเนี่ยอาจจะให้เพื่อนบ้านของ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะท่าน นี่พ่อจอดรถไว้นี่แล้วก็เดินเอา
ไม่ไปเอาควาย
อ๋อ เดี๋ยวดูปลาก่อนแป๊บนึง เราก็แวะเอาปลาได้อยู่นิดหน่อยนะท่านได้ไม่เยอะ ให้ประมาณครึ่งกิโลได้ ให้ดูดิ ประมาณนี้นะท่านถ้าขายในตลาดประมาณสัก20 บาท ให้ประมาณ20 บาท ก็ไปเอาไปฝาก ไม่มีปลาช่อน นะท่าน อย่าให้ได้เงินนะเดี๋ยวซื้อใหม่เลย คันนี้นะ สตาร์ทยากเหลือเกิน คลัตช์มันลื่นนะท่าน อ่านครั้งไอ้ที่สตาร์ทมันลื่นนะ ไปทีนี้ก็วิ่งยาวนะ เนื่องจากเรา ไม่มีฝนนะท่าน ก็ไปได้สบายเลย ภาวนาขอให้ถึงหน้างานก่อนนะ อย่าเพิ่งตกนะ อย่าเฝ้าตกเด้อฝน อดเอาซะก่อน โอเคขออนุญาตเดินทางก่อนฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ